โฉมหน้าทายาทคนเดียวเขตฐานทัพพร้อมดันเข้าวงการตามรอย พระเอกหน้าเด็กตลอดกาลเขตฐานทัพที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโต๊ะหนูแหม่มเปิดใจ ถึงลูกชายสุดที่รักน้องดีจ้า ถึงการเลี้ยงลูกแบบสอดแทรกแนวคิดพร้อมเป็นลมใต้ปีกดันลูกชายเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มที่ มีแนวคิดให้ลูกทำงานรู้จักค่าของเงินตั้งแต่เด็กเลย การสอนลูกตัวเอง คือลูกตัวเองจะใช้เงินเยอะไง ถ้าอยากจะใช้เงินเยอะๆแบบนี้จ้าต้องช่วยป๋าทำงานก็เลยบังคับให้ไปเล่นจริงๆ ไม่ได้อยากให้เข้าวงการบันเทิงครับ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าพ่อแม่ลำบากแค่ไหนกว่าที่ยูจะใช้เงินง่ายๆในชีวิตยูอยากให้รู้สึกอย่างนั้นอยากสอนไกลๆเวลารับเงิน ก็ให้ไปรับเงินกับทีมงานกับป้าโปรดิวไม่ใช่ผมจ่ายไปรับเงินต่อแถวกับป้าโปรดิวใส่ซองมาเลยให้เขารู้คุณค่าของเงิน เห็นว่าไปลุยงานเบื้องหลังได้ทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เรียกเราว่าคุณว่าพ่อหมดแล้ว ใช่ครับมีลูกเราที่เรียกป๋าส่วนลูกโตๆคนอื่นจะเรียกเราว่าพ่อคือเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ชอบเรียกกันแบบนี้เรียกคุณแม่เรียกคุณพ่อ ตอนแรกก็แปลกๆหลังๆเริ่มชินแล้วครับหลังๆเราก็จะแทนตัวเองว่าพ่อแล้วครับเวลาจะสอนเด็กๆเราจะบอกว่าพ่อว่าอย่างนั้น พ่อว่าอย่างนี้เป็นอย่างนั้นไปแล้ว พอดีเป็นผู้ให้ดันคนรุ่นใหม่ๆมันตอบโจทย์หรือตอบความรู้สึกเรายังไงได้บ้าง ผมรู้สึกว่าผมทำและมีความสุขอันดับแรก ผมมีความรู้สึกดีที่ได้ส่งมอบส่งต่อความรู้สึกได้ส่งต่อประสบการณ์ในชีวิตผมได้ส่งต่อโอกาส เราก็ตอบไม่ได้หรอกว่าเด็กจะได้โอกาส แล้วต่อไปทิศทางไหนในบั้นปลายของเขาแต่สุดท้ายเขาได้โอกาสที่เราย่อยมาให้เขาแล้วเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาให้คุณ ซึ่งในยุคเราไม่มีคนใครทำเราแบบนั้นวันนี้ เราเหมือนทำให้สำเร็จรูปคุณเอาแคปซูลเอาไปกินนะเพื่อรักษาอาการทั้งหมดเราก็รู้สึกภูมิใจทำไมถึงอยากส่งต่อเรื่องราวดีๆและโอกาสให้คนอื่น เราอยู่ตรงนี้มา 30 ปี เราก็อยากส่งต่อเรื่องราวดีๆให้ถ้าคุณอยากรับก็เอาไปเวลาคนโทรมาถามผมเรื่องงาน ซึ่งคนรู้จักผมจริงๆจะบอกเลยว่าผมไม่ค่อยกักเลยนะ ผมจะบอกทุกอย่างเท่าที่ผมรู้ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับใครได้ผมยินดี อย่างลูกชายน้องดีจ้ามีแววการเป็นนักแสดงไหม เขาเป็นคนเซนซิทีฟครับและเป็นคนที่นิสัยคล้ายผมเป็นคนช่างสังเกต แต่ทั้งหมดอยู่ที่เขานะว่าเขาสนใจหรือเปล่า คือเขาเป็นคนจับผิดเก่งอย่างเวลาผมออกกองผมกำกับเขาก็จะมานั่งตักผมแล้วก็คอยจับสังเกต ดูมอนิเตอร์ว่าอันนี้ได้หรือไม่ได้เขาน่าจะสนใจ เขาเป็นคนชอบดูหนังฮอลลีวูดชอบเองชอบชวนพ่อแม่ไปดูหนังในโรงหนังไม่เคยสอนเลยเป็นแนวเด็กๆแหละแต่ชอบดูการ์ตูนที่มันลึกซึ้งอยู่ทุกครั้งที่เขาอยากดูอะไรเราก็จะให้เขาดูแต่ไม่บั่นทอนและควบคุมคอนเทนต์ต่างๆที่ลูกเราดูได้อะไรที่รุนแรงจะให้เขาถอนออกมาเพราะเขายังมีความเป็นเด็กอยู่